ผมมีความ
อ๋อ
ความความความทุกข์ฮะ
เหรอ
ก็ไม่ทราบว่าจะหาทางออกยังไงครับ
ทุกข์ให้รู้ทุกข์ไม่ได้ให้ละ นะ ทุกข์กายหรือทุกข์ใจ
ทุกข์ใจฮะ
ทุกข์ใจเหรอทุกข์ใจก็ดูไปแก้ไม่ได้ นะเราไม่ได้ภาวนาเพื่อหนีทุกข์นะ เราไม่ได้ภาวนาเพื่อละทุกข์เราจะภาวนาเพื่อให้ใจยอมรับความจริง ว่าเราบังคับอะไรไม่ได้จริงนะ อย่างเรื่องราวที่เป็นปัญหาเกิดขึ้นกับเราอย่างเงี้ย แล้วจิตใจมีความทุกข์เนี่ยห้ามไม่ได้ เราจะภาวนาจนเห็นความจริงหรือว่าจิตใจนี้ไม่ไม่ใช่ตัวเราหรอก แล้วต่อไปปัญญามันแก่กล้าขึ้นมันจะเห็นว่าใจมันทุกข์นะเราไม่ได้ทุกข์ด้วยไม่มีเรา นะค่อยๆฝึกไป ไม่ใช่ฝึกเพื่อให้หายทุกข์นะ แต่ฝึกเพื่อให้ยอมรับความจริงยอมอยู่กับความทุกข์ได้โดยที่ไม่เดือดร้อน วันใดที่เราอยู่กับทุกข์ได้โดยไม่เดือดร้อนนะเห็นทุกข์ตามที่มันเป็นนั่นแหละเราจะเข้าใจธรรมะ พระพุทธเจ้าบอกทุกข์ให้รู้สมุทัยคือความอยากให้ละเสีย ของเรามีความอยากจะละทุกข์ใช่ไหมมันกลับข้างกับที่พระพุทธเจ้าบอกเพราะงั้นเราไม่พ้นทุกข์หรอก ให้รู้ทุกข์ไปเรื่อยๆจนกระทั่งใจเราเป็นกลางต่อความทุกข์ความทุกข์จะเข้ามาไม่ถึงใจเราอีกต่อไป